สบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องสวัสดีแท็ซีสุขทุกคนเด้อวันนี้มาปากเซเนาะมาสื่อเครื่องให้คุณย่าไงคือเป็นประเภพณีพอหอมพระอุทธน,น,นี่นเนี่ยนะพี่น,นอ้องมุกเนี่ยเนาะมากับทีมงานสองคน,นยยก็ตัวนี้แลนหละซ้ำนี่แหดดเออตัวนี้แหละเฮ้ยตัวน,นั้นแดดซ้ำนั้น มันเ่าไรหันราคาายอาฮะัวอรั่อีกอ่ายังทำบิ่งนะครเนาะ

ือก,ก่อามแเนาะืนหนียงือกานเมะ็แกะดีว่าชื่อการเว้ยมึงจะจบปงกีจักเลรอไม่เ <laughs> น

เจตัวจังงันเอาอันหนึ่งได้กได้ได้ก็ได้นีเนาะีสเบคอเอย่างนี้ันเอสนเนาะตราคานเาะีเนาะชีะไีเขียวีาอ่ีได้ก็ได้าได้ก็ได้เกือเบาบเก็บแต่กี่บ้า ยักษานแต่ยักษานห่ะาตามะบอะไรนู่นอะไวมุงเพาท่านมีเนาะกรแเพปูบอลดีกรโฮมนี่ตามสีในหนึ่งกระจีบีแในหนึ่งกรโฮมอะไรกรโฮมตตโตตตโตโอ้ยแข็งปุ้นนี่นี่นี่ตัวน้านี่พี่ทิหานี่ดนี่ี่ก็โตโตอีกนี่ตัวนั้นบ้างสัก Đi, đi đấy <laughs> là, có nhiều chiếc ít, nhiều lột, này bờ, mì ภาพกา่ยานยากันนะสุดท้ายนาะเขามาสื่อเรืองมันเป็นเสือข้องผููเท่าเข้าได้เลยนะคะตัวหนึ่งสหาพันตัวนหน,นึ่งสือหาพันกี่เอาเนี่ยเลยป็นกะตองเ่ออ,อเอาปกกะตองนี่ปิกะตองนะน่าจะฝเอตุแต่ว่าเดีอีใซีเราตอนดีเดี <c oughs> ๋ยวเราอมาอา่าใครับ สีเนี่ยอะไรเด้เนาะคือกันบราคาเดียวกันบ่าราคาเดียวออตัวนี้นั่นเนาะเออเอาตัวนี้ตัวนึงอาจจะสาตัวเออเอาตัวนี้นี่ราคา่อะไรก็เอาหาพันกีโดยบ่100บาท ประมาณ80บาทมาแล้วพี่น้องสื่อได้ครบเลยเนาะสำหรับเครื่องเพื่อนจะมีอะไรบ้างในมีสาม,มีในละมีแต่ต่อไปไมีแต่สื่อข้องกินข้องอยากข่าว้านอาหารแห่งนี้นาะพี่น้องข้าขกไปเดินทางครับเดี๋ยเพราะมัน,น,น,นอากาศเดือดทำเลยเนาะตอนนี้กับพี่าสามโมงอย่าพี่นอ้องเดินทางกลับก่อน จะขอกันยี่วันเด้อพี่น้องสบายดีเวลาตอนเสวยอีกเท่านึงพี่น้องเอากาเกลียมเครื่องเรียบร้อยเนาะเอาเสียเอาไปมอบให้คุณย่าในมื่อนี้แหละพี่น้องร<า>วมมุนขาร<า>วมมูลค่าเครื่องทั้งหมดห<า>นี่เนาะทั้งต่อมประเพาแทงเอียงกบอยูดดด่เก่าแสนกลัวเก่าแสนฝัน กายังมีเงื่นีเายเยอ่มากจังเลยครับเนยครับมีหมมียังครบชุดแที่นอกรับเตียงกันเนาะเป็นินนย์นอเนาะโดนเชื่อวายไปที่กินมีสบสบายดีแน่ว่าไปนอนสบายสบายด้วมาสบายดีพี่น้องสบายดีเนี่ยสบายสบายดีดีไปน้ำอ้บ่ แข่งว่าทีมงานของคูเฮากกำลังจะออกเดินทางเนาะขี่ใส่มอเตอร์ไซค์นะพี่เก่าเตียมปรุ่มๆป่วกพี่เก่าพี่น้องใส่สองคันดวเบาหน่อยแน่สบายดีวะน้อยสวัสดีทุกคนสวัสดีพี่น้องมาแล้วแข่งวัดตอนนี้ทางทีมงานเฮาเหลืเดินทางมาหอดเขื่อนเมย์คุณย่ายเออ คุณยายบางที่ได้อยู่กูดีแล้วเนาะนี่แหละเครื่องเซยเรือพี่น้องคุณค่าทั้งหมดกเก่าแสนกะว่าเนาะเด็กกันยังเหลือเงินอีกเลยนอนกูดีคุณยายแล้วก็ไปคายเขียดน้ำแก้วบานร่วมกกาวาามากจะมาเซยไม่เถอะน่าจะห้าเป็น<อ>นางเหรียญบกวกไข่หายไปไหนเรื่อยก็เลยนั่งสาวอ,อัหมู่อ๋อ

ยางกระไลาย,ยางนูนใส่กุเยียะไ้เลือดเดี๋เดี๋ยว <c oughs> ตัวนี้สาไดาไเปปุตัวนี้ท่านตัวนาวนี่แหละตัวนี้แหละระ่มพี่นอ้อง <c oughs> ตัวสำคัญปะฮ่ม <c oughs> ตัวโตเอาอัน <c oughs> <c oughs> สารสารประมาณเส้าหาบอ่ะเหาบเหาบโคดรนตีโอ้ยขึ้นเือดเิ่นขึ้นเือดโค้มาสคนเยเนเหือนแล้วเนาะนาจหคอุลโช่วยา หั่นใหน่อยหันใจหน่อยไ่ราวาอยากเ,เขาเนี่ยยัม้เขาตงกินขน้า,า,ขา,า<อ>เสา,เามีเขกี่าหตาด้วหมอรอ้ยังไงเออเอาข่าก้อนพระพหมเออนี่ก็นี่พระพหมมีได้แน่นี่ฮะ มุ่เด้อมีไงเด้อนี่มุ่พอมุกตัวนี้ก็แค่เซโตนี่ยเซโตมเลเนาะมุมอาบก็เกินว่อเจ้ตัวนี้เป็นเสือเสือก็ต้องเสือนุ่ง,งนี่ สาตัวแล้วก็เออยังไงสินแต้สินแต้มีสามพื้นนี่เบิร์ตต่อไเบิร์ตไเบินีแต่เอามากเบิร์นีไฮเจเบิร์เบิร์ตึงเดี๋ยวเบิตไนีแะตัวนี้กับผัโฮมอีกอันนึ่งตัวน้อยตัวน้อตัวโตแต่ว่าอุ่นคือกันผัมคนหนุ่แต่ไปตุ้งยำหอตัวโตไปไปตุ้งยำหนาว นี่กรซาร์ยังนี่แเป็นยาสะหัวเป็นของลังเ้วหรางบวงด้วยเปปีคนเดียวเลยบู่อบปูแล้วแ็ยาชีฟันยาชีฟันนี่อันนี้ก็ของราง้วยยาสาหัว ซาเป็นีใส่จักใส่จะได้เห็นจริงาเป็นตีเอาเทิดแต่ซองเทือดิซองเทือดแต่ซองๆนรองกององี่ไงเด้อเขอหมล้นุมเลยแม่อนมเอมีมีจัดหนึ่งนงนักเลยคือกรานนหลายเดือนคือองเดียวคนเดียวนี่ ในเดือนเติอได้เนาะตองเนี่ยเข่าซานเส้าหาเลมันอยู่บริเวนีกจมตังนี่ก็ได้แลเมสิเกไหวเก๋คือถ่ายก็คืออาเมยเงินทีมันเดือเนาะนก็คือเงินทีเดือจากสื่อเชงหาิพัไหนเราสื่อของกินเมออกมานอพี่เมย์ไปสิมอกเงิน เอาวัวเนดีวัวสันกร่วนยอเงินหาชิพันเห็นอยู่บ่ล่ะเห็นเห็นบ่ีเด้อเงินนมา่วันเีทีมันเดือดหน่อเนาะเดือจากสื่อเชิงสือทองเดือจากน้าในหลุิ้ะบ่โอ้ย่อยบ่ยดอกไม่่าเอ้ย่อย หาตต้นี่หมอนี่มเลยหมอกระดิบปืดบ่งโลหะหาูตนี้เออละเออเอาปืดทางเินเบงคองกินทายเอ้าล่ะเงินทั้งหมดนี่ครับเป็นของอันันเดอรขอบค่าไอพอดขอบค่วไอพอเพนยูสารัฐอเมริกาสวยเดือย่ไอพอเปนเนี้ยเอ้าขอบคุณขอบใจเพิ่นทุกคนดเาผมมาสวยาเล เบิ้งอะไรงี่กุ้มไม่ก้างอะไรก็หลายสุดสวยลำไม่รวยให้บอลซีบมาไขได้ให้หงละมีถึงมื่อนาวที่กินเพื่อรเพึงเลยอีกเอยปั๊นี่ทุกคนมะนาก็ดีหมือแรกมือจักมือแรกจตายบนจักดูไปกินไปน้ำบะน้ำเม่ากันนี่แหละคือตุ้งสี่แหละห้าสี่ผังดยดเหยียดเบิดงแต่ผกจักลายคืดคุดลายก็ไปเอาเขา น้องอัืนกับราบหีกไหนถปิ่นถเปลี่ยนเทสเชกันไลถ้าเหสอะไรอะไรเหมือนกนสายการสอดแม่ครับอยางมันดูดครับมันลมมันแห้งปุบคุณละปลาสุดมุกเนี่คือนีพออยู่ไรพออดได้คือนีก็น้องยืนในละบอนเขรอที่านี่ผู้เดียวหนมัน่ที่นี่ใครนอนหนักมุกกะมีอะไรบ้านีพะโมกัมีที่สี่บนาเป็นได้รน้แม่น้าบ้านบโบนาเปได้แล้วพอดไดแล้ว เยองยังหน่อยก็ใหกินอาหารดีๆได้นอแม่วันนี้ยหยังอาหารได้กินอาหารดียังหน่อยกันน่ะนะปลากระป๋องปลากระป๋องมีไข่ได้กินไเนี่สสกดีคือการจะได้กินหันละโบุรี์ืุมเียนหาตัน่หมอนี่เท่ากับภาษะี่เทากัแล้วสมบูรณ์นะเียบร้อยะจะได้เานี้เจาสเดินทางกข้าไม่มาจจ มาแบบมาแบบเจาะๆแล้วเนาะสำหรับมันอีก็ได้มอบเครื่องเดี่ยวเรียบร้อยเนาะขอบมุขอบใจสําหรับไอ้ก้อนได้ขอบกวาดได้เด้อเนอะสำหรับการซวยเดือมนขอบใจได้ายเนาะเขียนแหละเขียนไปแล้วเป็นผู้ชมมากเป็นผู้ใจเยือกเป็นผู้เชื่งลูกแต่มาใหกัน ขบตะปูแข็งแกร่งเบิ้ทุกคนเด้ดอขอโมขอบใจได้ร้ายเนาะตอนนี้ก็บอก,กี้กับเชเดเดินข้างครับพี่น้องตอนนี้เนาะก็มารดน่ะว่าเาลาไปเพียงสนีเนาะพี่น้องขอ,อการกิมหนาเด้ขอฝากทุกท่านเป็นกำลังใ,ใ,ใจให้ทีมงานบอกรีทำได้เด้อเนาะรถสุข,ขู่ทุกคนมาสวยเดือดทมนตูุนี่ข้างนี้เนาะ อย่าฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้สองของค้าในเด้อเนาะต่อการกิมหลานเด้อพี่น้องสวัสดี